ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ภาพเดียว ชาวเน็ตจุกอก โซเชียลจุกอก เบิร์ดโพสต์ภาพเคว้งคว้าง ลอยกระทงปีนี้ไม่มีแตงโมอยู่ข้างๆ ต้องบอกว่าทำเอาโซเชียลจุกอก เมื่อเบิร์ดโพสต์ภาพเคว้งคว้าง เทศกาลลอยกระทงปีนี้ ไม่มีแตงโมนิดาอยู่ข้างๆ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ร้อนระอุไปทั้งโซเชียล เมื่อเพจดัง แฉ เบิร์ดมีเมียใหม่ หลังเพิ่งเสียแตงโมนิดา เนื่องจากแม่ค้าขายของริมทาง เห็นเบิร์ดควงสาวเดินแถวพัทยา กับสาวข้างกายคนใหม่ โดยเพจดังได้ระบุข้อความว่า ไงล่ะ รักกันจะเป็นจะตาย ไม่ถึงมือหมอปลายหรอก เพราะกูอีแฉ เคยพูดตอนช่วงแรกๆว่า แฮชแท็ก เบิร์ดต้องมีเมียใหม่ชัวร์ นี่ยังไม่ข้ามปีนะคะ แถมคดียังไม่จบ มีเมียใหม่ซะแล้ว ท่านผู้ชม และในเวลาต่อมา เบิร์ดนั้นก็ได้เคลื่อนไหว หลังโดนเพจดังแฉ มีเมียใหม่แล้ว ทั้งที่เพิ่งเสียแฟนสาวแตงโมนิดา โดยเขานั้นได้โพสต์ผ่านโซเชียลครั้งแรกว่า เพจอะไรนะ บอกเรามีแฟนใหม่ เขาเอาสมองหรือส้นคิดครับ ก็คิดได้เนาะ คนคุยยังไม่มีเลย ทุกวันนี้พยายามอยู่กับเพื่อน ไม่มีเพื่อนก็อยู่คนเดียว ต้องบอกว่าล่าสุดทำเอาโซเชียลจุกอก เมื่อเบิร์ดโพสต์ภาพเคว้งคว้าง เทศกาลลอยกระทงปีนี้ ไม่มีแตงโมนิดาอยู่ข้างๆ โดยเขานั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า you and me at melon me official hashtag stoner bkk hashtag greenman melon ท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ